สวัสดีครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับซีซั่นที่ 74 ซีซั่นไร้บอลดำนะครับก่อนหน้านี้เราได้ชมรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับต่อไปเราก็มาชมรอบรองชนะเลิศ 4 ทีมสุดท้ายครับมาดูสายล่างก่อนครับคุณเคพบกับคุณเดครับใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศไปรับชมกันเลยครับ
ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับผมเดย์ครับ ชื่อเกมการขับรอครับจากครับซิกมานครับฝากเชียร์ด้วยครับ
เรามาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับนี่เป็นซีซั่นไร้บอลดำนะครับไม่ใช่ฟูลบอลทองนะครับ 4-3-1-2 สำหรับคุณเคนะครับประตูเนี่ยจะเป็นไมค์เมยองนะครับคู่เซนเตอร์ชุนกูเด้กับอีเดเมดิเตานะครับแบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวิสครับแบ็กขวาอัสลับฮาคิมีกับมิดฟิลด์ตรงกลาง 3 คนนะฮะมีบอลเงิน 2 คนนะครับชุดเบลลิงแฮมกับเอดิโดคามาวิงกานะครับอีกคนนึงเป็นบอลทองนะครับโจบานี่โลเซลโซครับมิดฟิลด์ตัวลุกนะฮะเป็นไอคอนครับทากาชิอินุอินะครับผมคู่เซนเตอร์วิกตอร์โอซิมเฮนครับยืนคู่กับแอนดี้โคครับ ทางด้าน line up คุณเดนะครับใช้แผนเดียวกันแต่ว่าโค้ชคนละคนกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นอเล็กซ์เมเลตครับคู่เซนเตอร์ชุนกุนเดกับลูคัสคอสเตอร์มันนะครับแบ็กซ้ายคิเลียนทินี่ครับแบ็กขวาอัสลาพาคิมีมิดฟิลด์ตัวรับ 3 คนนะฮะก็เป็น legend player ตำนานนักเตะอาร์เซนอลทั้งหมดเลยนะครับจูนิชิอินาโมโตะจิเบโตซินวาและเอมานูเอลเปอร์ตีนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกทาเคฟุสะคุโบะนะครับคู่หน้านะครับใช้เป็นอันซูฟาติตั้งเป็น SS นะครับยืนคู่กับลาซิน่าตาโอเล่นะครับผม
Beautiful.
เอาละครับอย่างที่บอกไปนะ
Perfect for the beautiful game.
ครับซีซั่นนี้เป็นซี ซั่นไร้บอล
Temperatures are kind as well.
ดำครับจัดนักเตะมาไม่มีบอลดำนะครับสีบอล
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
เงินบอล ทองบอลขาว ก็ได้ครับผมและวัน นี้คุณเคใส่บอล เงินมาด้วย
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
2 คนนะครับเกม เริ่มแล้วนะครับทาง ฝั่งคุณเคเนี่ ยจะบุกจากซ้ายไป ขวามากับชุดเสื้อสีชมพูนะครับเพิ่ม
It surely must be.
buff ให้กับไอคอนอินุอินะครับเป็นไอคอนหนึ่ง เดียวในสนามวันนี้นะครับ
This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
ผมส่วนคุณเดนะครับบุกจาก ขวาไปซ้ายนะ
It really does have a very special feel to it.
ครับ มากับชุดเสื้อสีขาว ครับ บอลยังเป็นของคุณเคอยู่ ครับ
The action has already started.
จ่ายพลาดแล้วครับ มาถึงอันซูฟาติ ตาเล่วันนี้เล่นเป็นตัวจริงนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้าย
No, that's not the ball he wanted.
เนี่ยคุณ เดใช้เป็นตัวสำรองนะครับ เอาอันซูฟาติยืนคู่กับโอซิมเพนครับแต่ว่าวันนี้โอซิมเพนเป็นตัวสำรองครับแอนดี้โคก็เป็น legend player นะครับของคุณเค
Tierney.
คุณเดเนี่ยเคยได้แชมป์มาแล้วนะครับซีซั่นที่ 29 นะครับก็เป็นแชมป์เก่า 1 คนนะครับ ค่อยๆต่อบอลแบบระมัดระวังตัวนะครับทั้ง2คนครับยังไม่รีบครับออกมาทางด้านขวาเอมานูเอลเปอร์ตี ตาโอเล่อันซูฟาติได้ยิงลูกแรกเข้าไปเลย1-0ครับเอาละครับมีประตูแรกเกิดขึ้นแล้ว
Shot a goal!
โอกาสยิง ครั้งแรกของคุณเดนะ
Well, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball to back foot.
ครับ แล้ว ก็ ใช้ โอกาสไม่เปลืองครับอันซูฟา ตินะฮะตำแหน่งหลักคือปีกแต่ว่า
They really commit forward enough too.
เล่นแผนนี้ก็ ตั้งเป็น
It was all very well drilled.
กองหน้าตัวต่ำนะครับ SS ไปนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับยัดไปแล้ว เตาเล่นะครับจ่ายปั่นก้อยมา จับจังหวะเดียวแล้วยิงเลยนะครับ ผู้รักษาประตูของคุณเคเนี่ยเป็นไมค์เมยองนะครับ เอาละครับ สกอร์แรกเกิดขึ้นครับนาทีที่
Well, that has certainly made things interesting.
12 รอบ 8 ทีมสุดท้ายนี้แข่งแบบ8นาทีนะฮะ ก็ยังระมัดระวังกันเหมือนเดิมนะครับค่อยๆต่อบอลนะครับจังหวะ เคลียร์ของคุณเคก็ไม่รีบครับอ้าว
Hardly anything between the sides, and it's 1-0.
แต่ว่าโดนจิเบโตซินวาแย่งไปแล้วครับเตาเล่อันซูฟาติ แล้วมีจิเบโตซินวาวิ่งเติมไปบอลยังปิ้นมาเข้าทางอินาโมโตะครับ คุโบะ ไปตรงกลางครับอันซูฟาติ ยืนห่างแล้วจะยังไงดีคุโบะเติมขึ้นมาครับติดโลเซโซ
Lo Celso goes looking.
แนวรับของคุณเคก็ พยายามตั้งโซนนิ่งนะครับไม่เข้าพวด
He's on the back foot.
เพราะว่าแผนนี้ใช้แผนเดียวกันทั้งคู่นะครับต้องระวังจังหวะชิงวันทูมาแล้วครับบูลิงแฮมคืนมาที่อินุอิแล้วจะเบิ้ลคืนเบลลิงแฮมครับ
Inui.
เหมือน
Well read, he sorted that out.
ให้แล้วไม่ได้ไปต่อนะครับจูดเบลลิงแฮม ก็เลยชะงัก
Slightly better ball would have led to a very different outcome there.
ไปนะครับเสียจังหวะไป มา เป็นเกมลุกของคุณเดแต่โดน
And that was just poor decision-making and weak execution.
คุณเดครับตัดบอลได้เหมือนกันเอาคืนมาแล้วครับ แบ็กซ้ายนี่เป็นโรดี้นะฮะ จากกราฟิกตอนแรกจะเป็นเดวิสนะครับฝั่งของคุณเคครับ
Lo Celso.
โลเซลโซ คามาวิงกา
Oh, that's clearly not what he wanted to do.
นี่ base player นี่เป็นบอลเงินนะครับจ่ายติดครับ <laughs> วิ่งลงมาพอดีเหมือนช่วยสกัดครับ บอลมาถึงแอนดี้โคติดกุนเด้ครับถึงแม้จะเล่นแผน 4-3-1-2 นะครับแต่ว่า 25 นาทีผ่านเนี่ยทั้งคู่ยังไม่เร่งเกมนะครับค่อยๆต่อบอลเน้นความแน่นอนนะครับ
Klostermann.
ปกติแล้ว 4-3-1-2 ก็จะเน้นทำชิงเกมเร็วนะครับโดยเฉพาะจังหวะเคลียร์บอลนะฮะแต่เรายังไม่เห็นนะครับ เตาเล่ครับอันซูฟาติคืนตาโอเล่นี่แหละครับจะมาเร่งตรงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษครับพออยู่แดนกลางเนี่ยก็จะต่อบอลด้วยความระมัดระวังนะครับจากซ้ายไปขวามาเชื่อมตรงกลางนะครับแล้วจ่ายตัดหลังคามาวิงก้าครับเสร็จคุณเดไปเลยครับบอลมาถึงอันซูฟาติ ไปแล้วอันซูฟาติเอายังไง ดียิงเลยแล้วกัน
And the finish!
มี
And for a moment, time stood still.
เตาเล่ วิ่งดึงกอง หลังไปด้วยนะครับแต่คุณเคก็ยังระมัดระวังตัวครับไม่เข้าพวดนะฮะ ถือว่ารัดกุมทีเดียวครับมาถึงตรงนี้นะฮะ บอลปิ้นอีกแล้วครับเข้าทางคุณเดอีกครั้งหนึ่งครับคุโบะ อันซูฟาติตอกส้นมาครับคุโบะ นาโมโตะจิเบโตซินวาครับ
Tries to get it forward quickly.
ลาซินาตาโอเล่จ่ายฉลับชุดเบลลิงแฮมแต่ว่ายังมีฮาคิมิครับเติมขึ้นมายังเก็บบอลได้อยู่ครับ
Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
บอลมาถึงเปอร์ตี คุณเคเน้น ตั้งรับแบบโซนนิ่งนะครับยืนประกบค่อนข้างห่าง นะครับเว้นระยะตาโอเล่ได้หวดลูกนี้
Oh, what a ball! Goes for goal!
ทุบ ออกไปก่อนแล้วครับ
And he's there to make a great save.
อเล็กซ์เมเล ต
Oh, that's a sparkling save.
ถึงแม้ว่าจะยืนระยะห่างแต่ว่ามิดฟิลด์ของคุณเด
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
เนี่ยก็ตัวยิงไกลค่อนข้าง มีน้อยนะฮะแผงมิดฟิลด์นะครับ มีตัวรับทั้ง3คนเลยนะฮะ และอย่างหนึ่งเป็นซีซั่นที่ใช้บอลดำไม่ได้นะครับ บอลทองตัวยิงไกลก็พอมีแต่ว่าแผงมิดฟิลด์ของคุณเดนะครับก็ ไม่ได้ใส่ตัวที่ยิงไกลได้ดีนะครับเน้นความแน่นอนตรง การจ่ายบอลการทำชิ่งตรงกลางนะครับ พยายามเซตค่า ตัวเตะ set piece ครับใช้เป็นเท้าซ้ายของคุโบะ แต่ว่ายืนแบบนี้ก็ขอลูกสูตรหน่อยครับฮาคิมิจุดนัดพบมีตาโอ
Played it short.
เล่โคก
It's picked out by a stubborn defence.
ไปย้อยๆแต่โดนบล็อกครับ มีเตาต้องบอมออกมา อินาโมโตะขึ้นดวลกับแอนดี้โคเก็บบอลได้ครับแต่บอลมาเข้าทางเดส อ้าวแต่ว่าสะดุดอินาโมโตะครับมาเข้าทางตาโอเล่อันซูฟาติตาโอเล่ยกมือขอบอลแล้วครับตาโอเล่จับแล้วคืนอันซูฟาติริมเส้นเปิดหักเข้าไปโอ้โหคุโบะเลยไปแล้วครับแม่ เขาทำได้น่ากลัวนะครับ
Lo Celso.
แล้วคุณเคจะส่วนบ้างนะครับคามาวิงก้ายัดไปยาวๆโอซิมเฮนคืนมาที่โลเซลโซอินุอิพลิกแตะมาให้กับโลเซลโซข้างซ้ายมีโอซิมเฮน
Lo Celso. Inui. Oh, well defended.
มาว่า
That had to be done.
ฮาคิมี่นะครับหุบเข้ามาช่วยได้
Klosterman.
ทด0 นาทีครับจานก็เป่า
And that'll be the final action of the first half.
หมดเวลาการแข่งขันไปเลย ครับโอ้โห คุณ เคยังไม่มีโอกาสได้
So there you have it, a close-fought half of football.
ยิงฮะ เล่นกันด้วยความระมัดระวังนะ
Had its moments, but ultimately produced just one goal.
ครับ ถึงแม้ จะใช้ 4-3-1-2 นะฮะแต่ว่าเกม Counter Attack ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ45
Decent game up to now.
นาทีที่ ผ่านมาครับ
Well, you obviously have to give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield can really pat themselves on the back too.
ต้องดูครึ่งหลังนะครับ เพราะอย่างไร ก็ตามครับนัดนี้ก็จะต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะ
They worked tirelessly for me.
นะครับ ถ้าเสมอก็ต่อเวลา
It'll be 1-0 at the break.
ครับถ้ายังเสมอกันอีกก็ดวลจุดโทษไปเลยครับ
The second half gets underway.
เอาส่งล็อบบี้คีน ลงมานะ
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
ครับแทนแอนดี้ โคครับฝั่ง ของคุณเค ใช้ เป็นนักเตะตำนานลง มาแทนนักเตะตำนานนะครับ คีแรนเทนี่ครับอันซูฟาติเป็นจังหวะของคุณเดนะครับเทียนี่เปิดเข้ามาแล้วเตาเล่ไม่โดดนะครับพยายามจะยืนมงครับแต่แถว2ยังเก็บได้อยู่ครับคุณเด
They could even try to destroy it from here, Richie.
แบ็คขวาเติมขึ้นมาครับเปิดตีขอปั่นซ้าย แม่คือยืนห่างมันยั่วใจครับคุณเดก็เลยต้องลองยิงไกลหน่อยครับถึงแม้ว่าจะเป็นเปอร์ตี โอ้ พลิกได้สวยครับคามาวิงก้าออกมาเบลลิงแฮมอ้าวล็อบบี้คีนครับสัมผัสแรกล็อบบี้คีนจิ้มไปติดกุนเทเหมือนกัน จะตั้งใจให้โอซิมเฮนนะครับ อันซูฟาติมาถึงคู่หน้าแล้วครับเตาเล่คืนอันซูฟาติหลุดไปแล้วครับเลือกได้เลย2-0ครับ นี่แหละครับมาเน้นไวจังหวะ ถึงกองหน้านะฮะคือการต่อบอลตรงกลางเนี่ยพยายามเน้นความแน่นอนนะครับค่อยๆเคาะค่อยๆคลึงค่อยๆนวดเพื่อหาช่องนะครับแต่พอมาถึงกองหน้าแล้วจะเร่งนะครับแล้วก็หาช่องทำชิ่ง ตัด แผงกองหลังเซนเตอร์2คนนะครับ จังหวะนี้ชิ่งแล้วก็ ตัดหลังมิลิเตาครับแล้วแตะพอรู้ตัวว่าสปีดหนีพ้นแล้วนะครับแตะเข้ามาเพื่อหาเหลี่ยมยิงหนีมือของผู้รักษาประตูครับ อันซูฟาติครับยิงประตูที่2ให้กับคุณเด นาทีที่55ครับ
Two.
เนี่ย ครับจังหวะเขี่ย
That second goal has such a polarizing effect on prospective moods.
ของคุณเคก็ไม่เร่งนะ ครับก็ไม่ฉาบฉวย จังหวะ
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
เล่น เพื่อทำชิ่งแล้วแทงนะครับ พยายามค่อยๆต่อ ขึ้นมาครับล็อบ บี้คีนโอซิมเฮนจะ คือล็อบบี้คีนครับติดคอสเตอร์มัน ยัง
Hakimi
เหมือนยังไม่มีโอกาสได้ยิงนะฮะคุณเค เตาเล่ครับจ่าย 2-3 จังหวะมาถึงกองหน้าเลยแต่ว่าสกัดได้ครับเป็นโอกาสของคุณเคบ้างล็อบบี้คีนพลิกสวยครับให้ที่โอซิมเฮนแตะลูก
brushed off the ball there. Robbie Keane.
นี้ได้เปรียบแล้ว
He's away.
ครับมีโอกาสยิงโอ้โหชนเสาชนหลังอีกทีหนึ่ง
He's gone for it! Oh, that's a terrific save from the keeper.
ดวงยังไม่มีครับคุณ เค
Well, what can I say?
โอซิมเฮน
Truly wonderful goalkeeping.
แตะแล้วได้เปรียบเลยครับดูครับแล้วเหลี่ยมได้แล้วยิงติด rising shot ด้วยนะครับแล้วบอลชนโคนเสาแล้วกระดอนมาโดนหลังของอเล็กซ์เมเลตครับแต่ว่ามัน เด้งออกหลังไปครับไม่เข้าประตูฮะ ยังไม่ได้ประตูไข่แตกครับผมคุณเค คุณเดจะเปลี่ยนบ้างนะครับ เอาเมสันกรีนวูดครับลงมาแทนลาซินาตาโอเล่ครับมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับนิโคโลซานิโอโลครับลงมาแทนทาเคฟุสะคุโบะนะครับแล้วคนสุดท้ายนะฮะ เป็นวิกตอร์โอซิมเฮนครับ ลงมาแทนอันซูฟาติครับเปลี่ยน3ประสานหน้าครับตามสูตรเลย เปลี่ยนโควต้าทีเดียวครบ3คนเลยนะครับ เดี๋ยวต้องดูฝั่ง คุณเคนะฮะจะมีการเปลี่ยนเพิ่มหรือไม่นะครับจากครึ่งแรกเปลี่ยนล็อบบี้คีนลงมาแทนเอดิโคนะครับ ลูกเตะมุมครับ โลเซลโซอยู่ที่
Have got changes here from both sides, in fact.
บอล มาซียาวนะครับลงมาแทนโอซิมเฮนครับฝั่งของคุณเคนะครับแล้ว เปิดตีโหน
That's been levered clear.
มงเคียออกมาได้ครับแถว2คาเมเวนก้ายังเก็บได้อยู่ครับ มีโลเซลโซลงมาด้วยนะครับฝั่งของคุณเคนะฮะ โลเซลโซลงมาแทนไอคอนอินุอินะฮะออกไปแล้วครับไอคอน
Zaniolo. Martial.
แทงลูกนี้ยิงตามน้ำ
Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt.
เหลี่ยมมันไม่ ได้ครับมาซี ยาว มีโอกาสยิงครั้งแรกครับ
This is proving to be a very good spell.
ลงมาก็มีโอกาสเลยครับเบอร์9ของเราครับ
The intensity is great, but they've got to make it count.
<laughs> ดู ว่าจ่ายมาแล้วเบิ้ลมันมีตัวบล็อกอยู่นะครับเหมือนฉลับด้วยหรือเปล่าอาจารย์ จะให้เตะมุมไหมฮะ ให้เตะมุมครับได้เตะมุมครับมีฉลับครับ โจบานี่โลเซลโซ เปิดเข้าไป
And he just whacks it away.
ยังเคลียร์ได้อยู่ครับแถว2ไม่มีใครด้วยครับ
Zaniolo.
แล้วจะโดนสวนแล้วครับคุณเดมาแล้วครับโอซิมเฮ
Looking to force his way through.
นวิ่งแหวกตรงกลางดื้อๆเลยครับมีคามาวิงก้าโอ้โห
Going too late. That's a foul, no two ways about it.
จาน
It's a straight red.
คามาวิง ก้าเสีย
He has been given his marching orders.
สละตัวเองครับ ระเบิดตัวเอง ครับ
Well, there may be some scope for debate over the seriousness of the offence, but none over its repercussions.
ถ้าเป็นหนังการ์ตูนก็ คือระเบิดตัวเองนะฮะ ยอมเสียสละฆ่าตัวตายนะ ครับ เพื่อดึงจังหวะคู่ต่อสู้
To see out the rest of the game, 10 men.
ไว้
Well, you can blame some suspect defensive positioning for that set of circumstances, and they were just left with little choice.
โอ้โหระเบิดตัว เอง โดนใบแดงไปแล้วครับ สังเวย คามาวิงก้าครับจังหวะหลุดเดี่ยวของโอซิมเฮนครับ แม่ โอ้แต่ฟรีคิกระยะนี้ค่อนข้างไกลนะครับซานิโอโลปั่นซ้ายอ้าวเข้าไปเลยโอ้โห เจอมาดิโลเซลโซครับ
Peach of a goal!
ไม่มีอะไรเลยโอ้โหท่าดีใจ โอ้การระเบิดตัวเอง
And the lead is three!
ของคามาวิงก้า
It is surely done!
ไหลผลเลยครับแบบนี้
Dispatched expertly, nicely done.
โอ้โห เหมือน
Look, there's an awful lot that can go wrong from that range.
เบจิต้า ระเบิดตัวเองใส่ จอมันบูแต่จอมันบูไม่ตายนะครับ
How good was that?
เหมือนกันเลย
Well, it's inspired substitution.
เสียบโดนใบแดงแล้วโดน ฟรีคิกไปด้วย
Terrific move by the boss. That's how you make an impact as a sub.
โอ้ 3-0ครับแล้วตอน นี้คุณเคเหลือ
When most of the time you can impose a freshness and energy to best effect.
10 คนด้วยนะครับ ในสนาม
What an introduction.
มิดฟิลด์เหลือ2คนแล้วครับตรงกลางของคุณเคฮะแต่ตรงนี้ ยังไม่หยุดเกมนะครับคือยังเล่นหน้าคู่เหมือนเดิมครับ
Three without reply. This is becoming a stroll.
แสดงว่าตรงกลางตอนนี้ ของคุณ เคเนี่ยจะเหลือ 3คนนะครับ
And they win it back again.
กินวูด
Greenwood.
มาอีกแล้วครับทางด้านขวาครับคุณ
It's a promising ball.
เด เปิดตีครับดวลกับโรดี้เปิดตีโยกเข้าซ้ายครับแหมโยกสวยครับซานิโอโล
Petit going through.
ตวัดไปอินาโมโตะอ้าวเสียหลักแต่ก็ยังจิ้มคืนได้อยู่ครับเล่นกัน 2 คนครับ
He could be in here.
ซานิโอโลเข้าซ้ายฉลับยังเป็นใจครับกินวูดมงชงมา ชิเบโตซินวาตอนนี้นวดได้เลยนะ ฮะ
Back into the middle. Pings it out wide.
มาแล้วครับเบิร์น one two สวยครับกินันเทียนี่เปิดด้วยซ้าย กินวูดขึ้นคนเดียวโอ้โหมองเสียบใต้คานครับ4-0เมสันกินวูดครับน้องไม่เขียว
To meet it! Yet another goal in an awesome performance.
โอ้โห โอ้จะไปเลยหรือ เปล่ายังไงครับ
They are in complete charge.
ต่อบอลนี่ช่วง ต้นที่ผ่านมาก็ถือว่า
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
เนียนแล้วนะฮะ คุณเดย์แล้วตอนนี้ผู้ เล่นได้เปรียบ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
การต่อบอลตรงกลางก็ได้ เปรียบ
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
มากขึ้นไปอีกนะครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้เปิดจากด้านข้าง ใช้ลูกหม่งนะฮะไม่ใช่การทำชิ่งแล้วหลุดนะครับ ไมเมยองวันนี้โดนไปแล้ว4ครับ ยังมีเวลาอีกประมาณ15นาทีนะครับ
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
เมสัน กินวูดครับยิง นาทีที่ 75 ครับเป็นประตูที่ 4 แล้วคุณเคก็เปลี่ยนตัว ครบโควต้าแล้วด้วยนะครับเปลี่ยนเพิ่มไม่ได้แล้วนะฮะ จะถอดกองหน้ามาเล่นเป็นมิดฟิลด์หรือเปล่าครับแต่ยังไม่มีการกด หยุดเกมนะครับแล้วตอนนี้คุณเด
Say that was an exemplary tackle.
ตัดบอลได้แล้ว ครับเมสันกินวูดครับดวลกับคุณเดข้างในโยกโยกได้
Stopped him dead in his tracks.
บอลยังอยู่ที่เท้าครับเปิดตีปาด
Gets away from his opponents.
เข้าไปซานิโร
And he's there to cut it out.
ต้องเคลียร์มาก่อนแถว2ยังมีเก็บได้ครับคนมากกว่ากินวูดเข้าซ้ายยิงตู้มโอ้โหหาย5-0ครับเมสันกิน
Greenwood. It's Greenwood!
วูด
Well, surely that completes the demolition if it hadn't occurred already.
โอ้เมื่อสัก ครู่มงได้ลูก นี้ยิงด้วยซ้ายครับ แล้วบอลพุ่งนะบอลพุ่งแล้วสกูเข้าตะข่าย ฟูอย่างสวยเลยลูกนี้
It's part of the game, Peter. It has to get ruthless.
โอ้ 5-0
Stupidity just doesn't play a part.
ไปแล้วเหมือนจะไปยาวเลยครับ5ลูกไหลเลย ดูฮะซ้ายครับ แล้วบอลพุ่งแรงด้วยนะครับนี่เป็นเมสันกินวูดล่างบอลทองนะครับไม่ใช่ featured player นะครับแต่กินวูดเนี่ยคือเล่นได้ทั้ง2เท้าอยู่แล้วนะครับเท้าซ้ายจับด้วยซ้ายนะครับแต่ง 2-3 จังหวะครับ แล้วยิงพุ่งมุดเสาเลยครับ โอ้โห การเสียสละของเบจิต้าไม่ใช่ <laughs> คามาวิงก้า ไม่ได้ผลเลยครับ ยิ่งทำให้ทีมนี่
No doubt as to who has the momentum here now.
รั่วไปใหญ่เลยฮะตรง กลาง
The only doubt Is how many is coming.
เหลือ10 นาทีครับก็ต้องสู้กันต่อนะครับ สู้กันเต็มที่ครับคุณเค สู้กันให้จบเกมมาซียาวมีโอกาสยิงบ้างนะครับโอ้โห อองซีนี่มาซียาวครับ แม่ยิงตีไข่แตกให้กับคุณเคครับ
The purest possible contact.
นี่เลยฮะยังดีที่มีกองหน้าอยู่2คนครับ
Technique generates the power in that situation, and when power is assured,
ไม่มีตัวประกบเลย ครับแล้วซัดไกลเลยครับนอกกรอบ เขตโทษนะฮะ
anything is up against it.
อองซีนี่มาซียาวเป็น บอลทองนะครับดูฮะวิ่งหนีตัวประกบมาแล้วโล่งเลยครับ แตะหนึ่งจังหวะแล้วหวดด้วยเท้าขวา เอาละครับถึงแม้ว่าการตามตีเสมอมันยากนะฮะแต่ก็ยิงได้มาหนึ่งลูกก็ ถือว่า อย่างดีนะครับ ก็ต้องสู้กันต่อครับสปิริตต้องมาเต็มอยู่แล้วครับมาถึงรอบรองแบบนี้นะครับ แล้วคุณเดก็แหมไม่ผ่อนเลยฮะพลิกแหมไม่ผ่านซานิโอโล การให้เกียรติคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุดก็คือต้องเล่นเต็มที่นะครับไม่อ่อนไม่ผ่อนให้นะครับถึงแม้ว่าจะนำเยอะก็ตามนะครับล็อบบี้คินแหมเหมือนจะหายไปเลยนะครับ แล้วกระชากไม่หลุดนะครับ เอมานูเอลเปอร์ตี ไปที่โอซิมเฮน กรีนวูด โอซิมเฮนกรีนวูดหลุดมาอีกแล้วครับกรีนวูดจะแฮตทริกครับโอ้โหลูกที่3ครับปั่นก้อยเข้าไปเมสันกรีนวูดครับ
Contest no more.
นี่ลงมาเป็นตัว
It is nothing short of utter humiliation.
สำรองนะครับแต่ว่าซัดแฮตทริกได้6-1ฮะ โอ้โห
Well, I wasn't expecting them to go this big, Peter, but they have been superb.
อย่าง ที่บอกครับการให้เกียรติคู่ ต่อสู้คือการเล่นเต็มที่นะครับ ไม่ใช่ว่ายิงเยอะแล้วผ่อนนะฮะ
Travels his turn, and that earns him the match point.
การเล่น ออนไลน์อีกเรื่องนึง นะครับเรายิงเยอะเดี๋ยวคู่
This is one of the best performances I've seen in a while.
ต่อสู้กดออกกดนาวนะฮะ
He's practically taken on this team single-handedly,
แต่ว่าการแข่งทัวร์นาเมนต์แบบนี้นะครับก็ต้องซัด กันให้เต็มที่ครับไม่ว่าสกอร์จะเท่าไหร่
and they don't know how to stop him.
นะ เว้นแต่จะเล่นกันขำๆสนุกๆนะครับแต่ว่าการแข่งทัวร์นาเมนต์แบบนี้ก็ต้องซัดกันให้เต็มที่ครับ เป็นลูกที่6ของคุณเดย์ครับแล้วเป็นลูกที่3ของเมเซนกรีนวูดครับ6-1
Lo Celso.
ไปแล้วไปรับไปยาวเลยครับตอนนี้ จะเอาคืนได้เพิ่มอีกหรือเปล่าครับ เบลลิงแฮม
And here's Martial.
มาซิยาวล็ อบบี้คิน
Robbie Keane.
คืนที่มาซิยาวครับยิงติดบล็อกเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมไซโนโลโอ้โหโอ้ยแล้ว
Foul, free kick's been given.
คือกดยิง แล้วครับแล้วกลายเป็น
He knew what was coming, just the yellow card.
เหลืองไปเลยสังเวยอีกเหลือง โอ้บอลมันปิ้นแล้วกดยิงกลายเป็นสไลด์ไปนะ ว่าบอลกระดอนนะครับ แหมมุมนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วคือสไลด์มาเต็มที่เลยนะฮะ3 เมตรครับซานิโอโลแต่คือการกดยิงเนี่ยนะครับบอลมันไม่อยู่กับเท้าก็เลยเป็นการตั้งรับเป็นการสไลด์ไปเฉยนะฮะ สไลด์ยาวซะด้วยครับโดนเหลืองไปครับ นิโคโลซานิโอโล แล้วทด5 นาทีเลยฮะจานแหมครึ่งแรกไม่ทดเลยนะทด0 นาทีครึ่งหลังนี่ทด5 นาที เป็นโอกาสของคุณเคอีกครั้งหนึ่งครับซานิโอโล
Now it's
ล็อบบี้คีน
Now it's Martial.
3ความหวังของ คุณเคจะทำประตูเพิ่มไม่ได้แล้วครับโดนคุณเดียตัด โอซิเมน ซานิโอโลฝั่งนี้ก็มีนะครับเมสันกรีนวูดครับอินาโมโตะเติมขึ้นมาโอซิเมนตุ้มอีกหนึ่งตุ้มครับอีกหนึ่งตุงแม่
Zaniolo. Greenwood.
โอ้ลูกที่7ครับ
And again, they pile on the misery.
วิกตอร์โอซิมเฮน
Well, I think we've gone past humiliation now.
ทำชิ่งแล้วหลุดนะ ครับ ชิ่งแล้วหลุดชิ่งแล้ว
This could be doing some real psychological damage.
หลุด มาฮอตเอาช่วงครึ่งหลังครับครึ่งแรกเนี่ยมีประตูกันประตูเดียวนะฮะครึ่งหลังนี่ หลังจากเหตุการณ์เบจิต้าระเบิดไม่ใช่ <laughs> หลังจากเหตุการณ์คามาวิงก้า โดนใบแดงนี่คือไปเลยนะฮะ โอ้เห็นผลเลยนะครับว่า10คนของคุณเคเนี่ยต้านไม่อยู่ฮะ ต้านคุณเดไม่อยู่จริงๆครับ 7 ประตูต่อ1ครับ90
Well, it's been a...
บวก 5แล้วจานก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปนะครับผม
And that's it. Demolition, destruction, annihilation.
สรุป ว่าคุณเดนะ
They simply ran away with it.
ครับผมเอาชนะคุณเคไปได้ถึง7ประตูต่อ1นะครับแล้วเป็นแฮตทริกของตัวสำรองเมสันกรีนวูดด้วยนะครับผมผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะฮะ ของบอลก็ไม่ได้มากกว่าเยอะนะครับแต่โอกาสนี่คือคมมากนะครับ10เข้ากรอบ9เป็นประตู7นะครับผมรอผู้ชนะสายบนนะครับระหว่างคุณนนท์กับคุณเจมส์นะฮะคุณเดก็ทะลุเข้าไปรอชิงชนะเลิศรอลุ้นแชมป์สมัยที่2ได้หรือไม่นะครับส่วนคุณเคแพ้หลายลูกนะครับในนัดนี้นะฮะแต่ว่ากว่าจะถึงรอบนี้ได้เนี่ยก็แหมมันเส้นทางมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ